สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายดาวสิพาเข้าโคกเข้าป่าไปเก็บดอกกระเจียวเด้อจ้า มาเด้อพี่น้อง
มา มื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งหยัง ผมสิพามาหาของป่านะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง มา มา ตามมาพี่น้อง มา มา ตามมาครับ มา เดี๋ยวพามาหาเบิ่งของป่าไปไว้กินกันเนาะครับผม
เบิ่งดอกกระเจียวจ้า
นี่ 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 นี่เบิ่ง นี่ครับ เนี่ย ดอกกระเจียวครับเนี่ย แต่ว่าหน่วยแบบนี้เขาบ่เอาเนาะพี่น้อง แบบนี้บ่เอาครับ แบบนี้บ่เอา มันแก่ครับผม สิไปหาดอกตุ่มๆ กันครับ เอาบ่แม่แบบนี้
เออ เอาแบบนั้น เอา
หาดอกตุ่มๆ อ่อนๆ นะครับ ตามมา
ดอกแก่
ตามมา ไปครับ ไปทางนี้ไปเลย ไปเลยครับ ตามมา วันนี้แวะมาหาน้องชาย ดอกมัน แบบนี้เอาได้บ่ แบบนี้มันแก่แล้วครับเนี่ย แก่แล้ว เอาบ่ได้หรอกนะ แก่แล้ว เอาอย่างเดียวดิ นี่ดอกนึง หาได้
ไหน
ครับ นี่ดอกนึงนะ จังซี่ จังซี่เอาได้เนี่ย เอาจังซี่เลยครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ เนี่ย ดอกเนี่ย ดอกอ่อนครับ กินได้
ยอดเคียงบ่ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ แม่น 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 ได้ ได้ ขาด นี่เฒ่าแล้วบ่เอา อันนี้ก็เฒ่าแล้วบ่เอา นี่มาเอาดอกนี้ เลือกเอา เลือกเอาดอกอ่อนๆ โอ้ย ขาด
ก็ได้ ทิ้งก็ได้ ทิ้งเอา
เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ป่าพี่น้อง บรรยากาศดีดี ฝนมันตกเช้าใหม่เนาะจ้า โอ้ย จะมันสดชื่นแฮงเด้อจ้า อันนำโคกนำป่านี่แม่นเบิดเด้อจ้าพี่น้อง ป่าดอกกระเจียว อันที่ยืนอยู่กลางนี่ก็คือไฮ่อ้อยเพิ่นเนาะจ้าเนาะ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดีจ้า โอ้ย อยากให้พี่น้องมาเก็บหน่อกระเจียว ดอกกระเจียวนำเด้จ้า เบิ่งแหน่บรรยากาศ ไป ลุยป่าต่ออีกจ้า ไป ลุยป่าที่สองพี่น้อง ป่าที่สองก็มีแต่ดอกงามๆ คือกันเด้อจ้า ใกล้สิพอแล้วล่ะ ใกล้สิเมือแล้วล่ะพี่น้อง นี่ เฮาสิกลับแล้ว สามถัง สี่ถัง ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า ดอกกระเจียวงามๆ เนาะ